เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเพิ่มสินคาร์เซอร์วิสเช่นเคย วันนี้มีงาน flushing gear รถรุ่น MG ZS เข้ามาพร้อมกันถึง 2 คัน โดยน้ำมันเกียร์ของ MG ZS จะมี 2 ประเภทตามรุ่นเกียร์ คันแรกจะใช้น้ำมันเกียร์ CVT ส่วนคันที่ 2 จะใช้น้ำมันแบบ ATF โดยทางร้านจะมีเครื่องแยกสำหรับน้ำมันแต่ละประเภท เพื่อป้องกันการเจือปนของน้ำมันแต่ละรุ่น โดยขั้นตอนการ flushing เกียร์จะมี 2 ขั้นตอนหลักๆ คือ 1. การฟอก การฟอกจะเป็นการนำน้ำมันเก่าภายในเกียร์ออกมากรองสิ่งสกปรกเพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกผสมอยู่ในน้ำมัน ขั้นตอนที่ 2 เป็นการ flushing การ flushing คือการนำน้ำมันใหม่ไปดันน้ำมันเก่าในเกียร์ออกมาจนหมด แท่งแสดงน้ำมันทางซ้าย คือน้ำมันเก่าภายในเกียร์ของลูกค้า จะสังเกตได้ว่ามีสีที่ดำเนื่องจากผ่านการใช้งานมานาน และตอนนี้คือภาพหลังจากการผ่านการ flushing จะมีสีที่ใสขึ้นจนเกือบเทียบเท่าน้ำมันใหม่เลยทีเดียว
โดยการ flushing น้ำมันเกียร์นั้น ควรทำทุกๆ 40,000 กิโลเมตร เพื่อให้เกียร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าหากไม่ได้รับการดูแล จากค่าใช้จ่ายเพียงหลักพันสำหรับการ flushing จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในการซ่อมเกียร์ที่มีค่าใช้จ่ายหลายหมื่น และการ flushing เกียร์นั้นสามารถถ่ายน้ำมันได้เกือบ 100%เลยทีเดียว ซึ่งมากกว่าการเปิดน็อตที่สามารถถ่ายน้ำมันได้เพียง 50%เท่านั้น โดยทางเพิ่มสินคาร์เซอร์วิสของเรานั้น มีเครื่อง flushing มากพอที่จะรองรับลูกค้าทุกท่านสำหรับใช้บริการ
และหากท่านใดสนใจใช้บริการ เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์แก๊สครบวงจร สามารถแอดไลน์ @pscar หรือโทร 096-456-2330 02-153-2289 เพื่อสอบถามข้อมูลจองคิวก่อนเข้าใช้บริการได้เลยครับ